ทอส X อ๋อโอเค โอเคโอเค E
One queen.
one P โอเคใครจะเหลี่ยมกันนะ ทำไมพี่ กระต่ายไม่ยอมก้มหน้า <laughs> ไม่จะก้มทำไมล่ะเออแค่มองนี่ก็เห็นแล้วเราผมให้เกียรติผู้หญิงด้วยนั่นเอง
Two queens.
เอ้ยถูกจริงจริงเหรอครับคุณคณะ อืม เป็นคณะฮะ อันเนี้ย <laughs> มีหรือเปล่านะ
One queen.
โกหกหรือเปล่าฮะโกหกหรือเปล่า
เอ้ยไม่ไม่ไม่หรอกมั้งไม่หรอกมั้งมีสองควีนเลยนะ
<laughs> เราเล่นฮะเราเล่น
นี้
เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ
เหมือนทุกคนลง111กันหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นี่
มันเดายากอ่ะ
queen table ฮะเป็น queen ฮะ
Two queens.
ถูกกินฮะ หมดนะฮะ ใครก็
Liar.
<laughs> อะไรเลย
ไม่เชื่อฮะคุณคุมะจริงหรือเปล่า
เอามีฮะ <laughs> มีหนึ่งฮะ เฮ้ย
Bring it on.
ไม่
นัดแรกโดนหรือเปล่าฮะ
เออยังฮะยังโอ้ยโอ้ยเกือบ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 
อุ้ยรอด ต่อไปโต๊ะเอ็ด
ไม่ เอกโอเค อืมผมใช่ไหม
One ace.
หวังอีส อ่ายังไงต่อฮะยังไงต่อฮะ
คณะลงเอทสามใบคุณเฟยเชื่อไหมฮะ
อืมอย่าบอกสิครับอย่าบอกสิ
ไม่เชื่อ
ไม่รู้ใบสองใบ
Three aces.
That's a bold bark for such a small bite.
<laughs>
สามใบนี้ก็สามารถประท้วงได้ครับกดตัว
แต่
X
เขาหลอกเราไอ้นี่แน่เลยเขาแบบมีแต่ว่า
ทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ ต้องเป็นคนประท้วงครับ <laughs> วันนี้ครับคุณหมอ
เอ๊ะเขาจับ
เอ้าผมม
โอ้ค่ะนะ
ี ผมมี <laughs> อืดอืดอืด
หวังว่าจะไม่ใช่นัดแรกใช่ไหมฮะ
Luck.
วัน
Don't fail me now.
โอเคว้า
ทำไมต้องมา
ไม่ใช่นัดแรกใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้นะ
โห
แย่มากเลย
ไม่ได้นะ ไม่นะ
ไม่ใช่นัดแรกใช่ไหม
นัดแรกก็
อะไรก็ไปแล้วหนึ่ง
มันคือนัดแรกด้วยไงประเด็น
เอ๊ผมลงสองลงสามดีไหมหว่า มันก็
Two queens.
เอ๊ จับผิดก็ได้นะฮะ
Liar!
อ้าวไม่เชื่อโอเคครับ
เอ้ย
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
<laughs> อ่า มีคนตอบผิด
Let's see if luck's still on my side.
ค รั บ
หนี
อุ้ยรอผมไม่ได้ยินไหมผมอ่ะ
Two queens.
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
Liar.
เขาไม่เชื่อเอ้ยเขาไม่เชื่อ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยโดนแล้วครับ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ
คือผมมี
น่ากลัว
เอ้ย
ควีนอยู่ในมือผมสามใบ
มากคนนี้
Let's see if luck's still on my side.
โอ
ปัง้
เอ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ้าว
ไม่น
ตาที่
หนี
ะ
สามแล้ว
กันดีกว่า
Two king.
ต้องได้สิครับ ต้องได้อยู่แล้ว
เอาละฮะ
Liar.
เอ้ย
ไล่อ่ะผมไม่เชื่ออ่ะเจ้า
ใช่หรือเปล่า
มีเหรอ
อีก
Bring it on.
ไม่ไม่
เรียบร้อย เฮ้ยคุณเซล่าเล่น ชนะเฉย
เออ
คุณเซล่าเล่นน่ากลัวมาก
ไม่มี
ไม่ถึงเหรอ บายบายอะทุกคน
เออไม่กูคณะ
โอ้
อืม
Five threes.
Let's slice through those fibs of yours. Liar.
อร่อยอ่ะ ไม่มี มามีว่ะ ไม่มี <laughs> โชคดีสวัสดีครับ
Ha ha ha.
<laughs> อะไรเหรอขึ้นสวรรค์ไปเลย เหล่านี้ผมต้องชนะให้ได้เลยถึงผมจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
Three.
4 twos.
Only a fool would try.
เออเอาหน้าพี่ชายโอเค โอเครอก่อนนะรอก่อนนะค่อยๆเทอย่างนะ อืม ไปแฟเอาเลยครับเอาเลยฮะตามสบายเลยฮะ
Liar!
<laughs> สวัสดีครับ
เฉยเลย
ไม่นะ
ไม่เลย
คุณคุมะชนะเกมนี้สองรอบแล้วเหรอ
ใช่ฮะ
เอ้ย
โหดเกิน
สงสัยคุณคุมะขนาด แนวนี้ฮะ
จริง
<laughs>
ยอดมาก
มันเป็นการคาดเดาฮะ ชนะครับต้องชนะแล้วไหมชนะแล้วครับ